สิ่งนี้คือเครื่องกำเนิดความบังเอิญที่เป็นผู้คิดค้น ชื่อฉายาให้กับ MrBeast โดยที่เขาไม่ได้เป็นคนคิดด้วยตัวเอง เรื่องราวนี้เกิดขึ้นก่อนที่จิมมี่จะเริ่มสร้างช่องด้วยการใช้ชื่อว่า MrBeast เขาเป็นหนึ่งคนที่ชื่นชอบการเล่นเกมมากๆ ในช่วงนั้นจะมีเกมที่ยอดนิยมที่ทุกคนรู้จักอย่าง Minecraft และ Call of Duty เป็นเกมที่เขาและคริสมักจะนั่งเล่นด้วยกันอยู่บ่อยๆ และทุกอย่างก็เริ่มต้นที่ตรงนี้ครับ เมื่อเขาเริ่มสร้างบัญชีใน Xbox มีหนึ่งสิ่งที่เขาจะต้องคิด คือชื่อบัญชีผู้ใช้ เรามักจะเห็นอยู่บ่อยๆครับ ว่าในช่องตั้งชื่อผู้ใช้ มักจะมีชื่อที่ถูกคิดไว้ให้แล้วสำหรับคนที่ตั้งชื่อเองไม่ได้ ซึ่งเขาก็ไม่รู้ว่าจะใช้ชื่อแบบไหนดี จนเห็นชื่อจางๆ ที่ระบบสุ่มขึ้นมาให้ มันเขียนว่า MrBeast และเขาก็คิดว่ามันก็เท่ดี แล้วลองเติมตัวเลขเพิ่มในชื่อ จนกลายเป็น MrBeast หกพัน และเขายังใช้ชื่อนี้ในการสร้างช่อง YouTube ของเขา ก่อนที่เขาจะเปลี่ยนมาใช้ชื่อ MrBeast